สวัสดีครับ วันนี้นะครับเหมือนจะมีเด็กๆเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วนะครับผม ได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บนะครับ อยู่ในตู้ฟักไข่ อันนี้คือตู้ฟักไข่นะครับผม ใช้สำหรับฟักไข่ไก่ต๊อกไก่งวงไข่ไก่บ้านไข่เป็ดอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับไข่เต็มตู้เลยครับ ช่วงนี้ก็รอ น้องๆเกิดใหม่เรื่อยๆนะครับผม ชมกันเลยครับไหนตัวไหนร้อง อ้าว มีลูกไก่ไข่ด้วยนะครับเกิดแล้ว3ตัว มีลูกไก่งวงแล้วก็ลูกไก่ต๊อกนะครับอันนี้เพิ่งเกิดนะครับเพราะว่า ขนยัง ไม่แห้งเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่มีนะครับ มาเช้านี้เจอลูกไก่ อันนี้เป็นลูกไก่ไข่นะครับผม มีป้ามาฝาก ฟักไว้นะครับ ลูกไก่ไข่ผสมไก่ชนนะครับผม พอดีเขาจะ เก็บไว้เลี้ยงนะครับ ลองฟักดูว่ามันเกิดหรือเปล่าอันนี้ก็เกิดมาเป็นตัวเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ไก่ต๊อกครับผม นี่ไก่ไข่นะครับผมผสมไก่ชนนะครับ 1 2แล้วก็3นะครับผม สีขาวนี่คือลูกไก่ต๊อกนะครับ ลูกไก่ต๊อกสีขาวนะครับตัวนี้จะเป็น ลายจุดอกขาวนะครับสีแฟนซีนะครับ อีก2ตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับผม ม่วงดำนะครับ อันนี้คือลูกไก่งวงครับ อ้าว ลูกไก่งวงอีกตัวหนึ่งหาย แอบไปซ่อนอยู่หรือเปล่าโน่นแอบซ่อนอยู่มุม เดี๋ยวตอนบ่ายมาดูว่ามันจะเกิดใหม่กี่ตัวนะครับผมฝากรับชมติดตามรับชมด้วยนะครับ กำลังน่ารักเลยครับผม